มาแล้วครับ สำหรับสวสายคัน <laughs> หายไปหนึ่ง <laughs> โอ้ย หายไปหนึ่ง โอ้ นี่นะฮะสวสายคันของเรา จันเต๋าฮะ กดกล้องถ่ายไม่ทันเลย โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ยังครับยังนะครับยัง โอ้โห ยังไม่หายคันนะครับวันนี้เขาบอกเขาคันพี่เต๋าบอกเขาคันมาก โอ้อยากจะมาขี่แบบว่า hard hard นิดนึง มาครับ มาครับ ฮึบ 1 2 3เนี่ย เอาแล้วครับล้อหน้าขึ้นล้อหลังตกนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เปิดตกปึ๊บพื้นหายยังนะครับยังอยู่อาการยังดีอยู่ โอ้ตอนนี้ก็จะมีอาการประมาทต้องเติมมาด้วยอีกนิดนึง นะฮะ แต่ก็ยังดีที่ทำให้ฮิตมีแรงฮึดสู้ขึ้นมา ตอนนี้พี่เต๋ากำลังใจเกินร้อยนะครับหน้าตาบ่งบอกถึงความมุ่งมั่นมีความพยายามมากมายเหลือเกินนะครับที่จะขึ้นเนินนี้เนินที่ ก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะมีแค่นี้ ครับผม โอเคครับใช้ท่าเทคนิคครับผม ใช้ท่าเทคนิคโอ้โห แม่ นี่ถ้าผมอายุเท่าพี่เต๋าผมว่าผมคงไม่มานะครับแบบนี้นะครับ <laughs> ถ้าแบบนี้กูไม่มาหรอก <laughs> โอเค เอาละครับสูดหายใจลึกๆเติมพลังเข้าไป สูดหายใจลึกๆเติมพลังเข้าไป พร้อมแล้วขึ้นมาใหม่พร้อมแล้วขึ้นมาใหม่นับหนึ่งนับสองนับสามครับผม โอ้โหโอ้โห อันน่ะอันน่ะไม่ง่ายฮะ ก็ไม่ยากนะครับเนินนี้มาแล้วครับผมอีกหนึ่งสวของเรา นี่ไม่มีอะไรทางไม่มีอะไรทางไม่มีอะไรเลยโอ้โห โอ้โห ใครชวนกูมาวะ โอ้โห ยังนะยังไม่ช่วยเขายกอีก โอ้โหทริปนี้เรารับปากกันไว้ว่าจะไม่โดนรถกันนะครับถ้าโดนรถก็จะเสียเบียร์เสีย กับแก้มอะไรอย่างนี้ ครับผมก็เลยยังไม่มีใครให้ใครจับรถนะครับ โอ้โหดูดิครับเมื่อกี้ล้มน่าเจ็บนะแต่ไม่เจ็บมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตรงนั้นมันมีอะไรนะเข้าไปจังเลยนะฮะ ตรงนั้นมันมีอะไร โอ้ยังมีความพยายามอยู่ ยังมีความพยายามอยู่โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยแม่ <laughs> เพื่อนก็มาให้กำลังใจกันใหญ่แล้ว โอเค ไปไปไปโอเคสวยงามสวยงาม เอา
ฮับหัวหน้าฮับ
มาแล้วครับ โอ้โหอ้าว โอ้ โอ้ Good afternoon Good afternoon กูก็แหลกก็ฝรั่งไปเรื่อย โอเค เมื่อกี้สะดุดเนี่ยฮะมีหญ้าอ่อนๆอยู่ต้นหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยสะดุดนิดนึง ไปแล้วครับ ไป นี่ล้อลอยกันไปเลยทีเดียว โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่เขาเขินกล้องกันหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะ โอ้ ไหนเป็น3-4 นาทีที่กูเมื่อยมากเลยเมื่อยคอแล้วเหนื่อยมาก
ไอพี่เจมมองด้วยสายตาเราห้อยครับ
โอ้โห นี่นะฮะ
Why are you here?
โอเค
I don't know. Don't ask me.
เฮ้ย โอ้ Good morning Good morning
Good morning.
Easy easy Go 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 โอ้ยัง โอเค โอ้โห ไปครับไปครับ เอาเลยคันเดียวเลยจะได้ไม่ตัด
ไอพี่เจมขึ้นมาเลย
มาพี่แจมมาจะได้อยู่ในม้วนเดียวกันเลย
ได้
นะจะได้ไม่ต้องตัดนะทีเดียวเลยพี่แจม
ล้มเป็นล้ม
เอาตรงไหนก็เลือกเอาเอาตรงไหนก็เลือกเอา
เมื่อกี้ผมล้มโชว์ไปแล้ว2 ที
ครับ นี่นะสตาฟของเรา โอ้โหไปยืนบังลายดีๆหมดเลย
ลอง
ลายให้เขาขึ้นลายยากๆมาแล้ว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 โอ้โห
มาอะไรเย็นมาน่ะจัดเปิด ถ้าไม่เปิดล้ม
แม่
เปิด
ใจคนมันสู้นะแต่รถเนี่ยมันไม่เอารถมันดับไปก่อนเลยเมื่อกี้เนี่ย
เปิดน้อยล้มเปิดมากล้มน้อยเปิดน้อยล้มมาก
เอาแล้วครับ
นี่
เอาแล้วครับ โอ้โหไปแล้ว
ลุกเลย
ไปแล้ว
เรามาใจคอด้วย
ไม่มีอะไรยากๆไม่มีอะไรยากๆเลยโอ้โห ต่อหน้าต่อตาอีกแล้วครับท่านสำหรับพี่เจมส์นะครับผมต่อหน้าต่อตาแล้วดูเพื่อนๆนั่งฮะห่างไม่เกินครึ่งเมตร โอ้ตาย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 เฮ้ย
สว โอ้น้ำมันรั่วเยอะจังวะ
พี่ๆครับพี่ๆอายุกันเท่าไหร่แล้วครับ
3 คนเกิน200ครับ
3 คนเกิน200นะครับ ถ้าใครคิดจะมาในช่วงวัยนี้ก็คิดให้ดีๆนะฮะ มันก็จะ นี่นะครับเป็นการวัด นะครับ
ต้องไปได้พี่
วั
ไปได้เจมไปได้
ดจิตวัดใจนะครับ
พี่ถ้าไปบ่อหวีพี่ก็ต้องเจออย่างนี้แหละ
เชื่อผม
ได้สุขภาพได้มิตรภาพนะตัวกูพูดหล่อตลอดอะที่แต่พาวัดเยี่ยมทางเนี่ย
มาเดี๋ยวบล็อกให้
คอยช่วย
มา
เครื่องยังไม่ติดเลย
เดี๋ยวบล็อกให้
เอาครับ
เวลาไปคลองอยู่
เดี๋ยวเราให้กำลังใจพี่เจมส์นิดนึง
แรงมาแรงมา
โอเค พี่เจมส์สู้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 อะไรมีคน เฮ้ย
ไป
เอาเอาแล้ว
ไป เอาขาขึ้นข้างนึงเอาไว้
อ้าวโหแม่งอาจารย์2-3 คนไม่รู้จะทำตามใครดีเลยทีนี้ ไปไปไป สวยสวยสวยแจ๋ว โอเค นู่นนะเป็นฝุ่นกบอยู่ข้างบนอีกทีนึง นะ
รออยู่ข้างบน
ฝุ่นกบอยู่อีกทีนึงเอาพี่ตั้มไปเหลือพี่ตั้มคนเดียวจะได้ไม่ต้องตัด6 นาทีแล้วเร็วโทรศัพท์ผมถ่ายได้อีกไม่กี่นาทีแล้ว
กูดับพี่ตั้มก่อน
<laughs> คนนี้ก็เป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่าหัวโจกนะฮะชอบพาเพื่อนๆมาทางแบบ
จัดเสื้อจัดผ้าให้หล่อๆหน่อยนะ
ทางแบบไม่ง่ายไม่ง่ายเขาชอบไปทางยากๆนะฮะเขาชื่อพี่ตั้มนะ
มีดก็คมมาก
เขาบอกเขาอยู่ทีมจอร์เจีย นะฮะดูสายตา
เขารับมีดได้คมมากทุกทริปครับ
มาแล้วครับ
ติดตามเรา
มาแล้วครับมาแล้วครับผม มาแล้วครับ
ทีเดียวเทคเดียว
โอเค มาแล้วครับยืนขึ้นมาพี่ตั้มยืนขึ้นมา ยายเสียชื่อยายเสียชื่อ
เดินแทง
ยืนขึ้นมายืนขึ้นมา
ไม่ล้มครับ
โอ้โห นี่ นี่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  นี่ ขึ้นล้อเดียวขึ้นล้อเดียวปึ๊ดปึ๊ดไป เปิดอีกเปิดอีก เปิดอีกเปิดอีกอ๋อ เกือบหล่อเกือบหล่อแล้วเกือบหล่อแล้วอีกนิดเดียวนี่เลยถึงแล้วถึงแล้ว แล้วถึงแล้ว โอ้ โอเค ทริปนี้กูจะบาปไหมวะเนี่ย แต่อย่างว่าพี่ๆเขาขอมา จัดไป นะฮะ เขาว่าเขาเสี้ยนคันเร่งก็ไม่รู้ว่ากลับไปนี่จะหายเสี้ยนกันอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันหน่อย
พี่ตั้มได้เปรียบขายาวไว้โอ้โหเสียดาย
ฮัลโหล
แบ่ง
ฮัลโหล
ขาไปนี่บ้างดิ
ฮัลโหล สนุกไหม
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน Easy easy
Why are you here?
I don't know ไม่รู้
ไม่รู้เหมือน กันเขาชวนฉันมา
I don't know ไม่รู้
อ๋อ เราก็อยู่ท่ามกลางภูเขานะฮะก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนกันนี่ข้างหน้าก็เป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยว เอาครับเริ่มโทษยางแล้วเริ่มโทษยางแล้วเริ่มมีการปล่อยยางแล้ว
ยางแข็งยาง
ยางแข็งฮะปล่อยยางแล้วครับปล่อยยางแล้วครับ
ที่ล้มอ่ะเพราะยาง
โอ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ล้มเพราะอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้ล้มเพราะอะไร
ยางมันแข็ง
ยางมันแข็งก็บอกแล้วนี่ปล่อยแล้วอย่าให้ล้มนะ ปล่อยยางแล้วอย่าให้ล้มนะข้างหน้า
ถ้าล้มอีกก็ข้างหน้าอาจจะแข็ง
ต้องถอดล้อขี่แล้ว แสดงว่าล้อไม่ดีล้อคดนะฮะ โอเคต่อไปต่อไป
นี่ก็สายโทษอุปกรณ์
โอ้โห
Tuning. Tuning.
ก็เดี๋ยวขอตั้งชื่อรายการก่อนว่าเป็นรายการเสี้ยนคันเร่ง
เสี้ยนคันเร่ง
ครับผมที่มานี่เขาคันคันทั้งนั้นเลยเขาเส้นเสี้ยนกันทั้งนั้นเลยนี่
ยัง
นี่ทีมสวผม3คน200เย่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 
ถ้า4คนนี่300กว่า
No, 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 no.
นี่คนก็4 300
No.